สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะวันนี้ อย่างอื่นปุ้ยก็ต้องขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หัวข้อเรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ วันนี้จะมาพูดนะสำหรับเมียฝรั่งมือใหม่นะคะ ซึ่งตอนปุ้ยได้สามีใหม่ๆนะคะ มีพี่ มีพี่ที่ทำงานเก่าแกก็ได้สามีฝรั่งนะคะ แกได้ก่อนเนาะ ทีนี้ปุ้ยได้ทีหลัง แล้วแกก็เตือนปุ้ยนะว่า เออไปอยู่ต่างประเทศอะ เวลาคบเพื่อน ให้ดูดีๆ เพราะจะมีอีกประเภทหนึ่งที่ชอบอิจฉากันนะคะ แก แกก็เล่า เล่าให้ฟังเนาะแบบ อ่า มีเพื่อนของเพื่อนแกอะ ซึ่งอันนี้เล่าเล่าต่อกันมานะ อันนี้คือไม่รู้ <laughs> แก แก แกก็มาเตือนเรา คือ เออ เราก็เอาคำเตือนของแกอะมาพิจารณาคบเพื่อนนะคะ แกก็เล่าว่า อ่า มีเมียฝรั่งคนนึงอ่ะ มีเพื่อนอยู่คนนึง คือแบบเมียฝรั่งด้วยกันคบกันน่ะ แล้วเมียฝรั่งคนที่เป็นเพื่อนกับ อ่า เพื่อนของปุ้ย เอางี้ อ่า แกไม่เก่งภาษาอังกฤษ แกไม่เก่งภาษาอังกฤษ ส่วนเพื่อนอีกคนนึงเก่งมาก ภาษาอังกฤษอ่ะ คือเก่งมากเลยค่ะ แล้วเขาก็มานัดแบบกินคงกินข้าวกันปกติแบบทั่วๆไปบ่อยๆ แล้วซึ่งเวลาผู้หญิงจะคุยกับ อ่า คนที่ เอ่อ แฟนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ คือเขาพูดเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างนี้ คือแบบใส่ร้ายป้ายสีค่ะทุกคน จนทำให้ อ่า เมียฝรั่งคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย เลิกกันค่ะทุกคน คือทะเลาะเบาะแว้ง คือเลิกกันเลย คือสาเหตุเพราะ อ่า อ่า เพื่อน เพื่อนที่เก่งภาษาอังกฤษ คือเขาพูดอะไรก็ได้ใช่ไหมคะทุกคน เขาพูดยังไงก็ได้ คือผู้หญิงคนนี้คือไม่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว คือก็ฟังไม่รู้เรื่องใช่ปะล่ะคะ สำหรับตัวปุ้ยก็ไม่เก่งเหมือนกันค่ะ แต่ฟังรู้เรื่อง คือถามว่าไม่ก็พอได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ปุ้ยก็เอาคำเตือนนั้นนะคะทุกคน มาพิจารณาคบเพื่อนที่ต่างแดนนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเห็นเพื่อนคนไทยนะ ปุ้ยเตือนเลยนะ โอ้ยเห็นเพื่อนคนไทยพี่คนนู้นคนนี้ โอ้ยรีบแบบรีบไปคบ เราต้องพิจารณาก่อนนะคะสำหรับ อ่า เมียฝรั่งมือใหม่เนาะ เราต้องพิจารณาก่อน เรา เรามีความรู้สึกว่า เออ คุยกับคนนี้แล้ว เขา friendly นู่นนี่นั่น คือเราต้องดู ดูหลายๆอย่างนะคะทุกคน อย่าสักแต่คบ คือ เอ้ย เพื่อนคนไทยคือแบบจริงอยู่ในต่างประเทศอ่ะ มันคนไทยน้อยเนาะ ปุ้ยก็เข้าใจเนาะ อ่า ให้เลือกคบนะคะ ไม่ใช่ว่ากูอยากคบใครกูก็คบไปเลยอะไรประมาณเนี้ย เออ ให้ระวังนะคะ คือพี่เขาก็เป็นห่วงเราเนาะ เพราะว่าเราก็มือใหม่ ตอนนั้นยังไม่ได้ อ่า ยังไม่ได้เรียน อ่า ภาษาอังกฤษเนาะ คือ คือปุ้ยตอนนั้นปุ้ยยัง งูงูปลาปลา คือแบบคนไม่เก่งอ่ะ เออ พอ พอปุ้ยมาปุ๊บ แฟนปุ้ยก็เลยให้ปุ้ยไปเรียน เรียนมาหกอาทิตย์นะคะ ก็พอฟังได้ <laughs> แต่อย่าพูดเร็วปุ้ยแบบ ถ้า ถ้าฝรั่งหรือใครพูดเร็วอ่ะ ปุ้ยฟังไม่ทันทุกคน ปุ้ยจะเป็นอย่างนี้ คือคุณต้องพูดช้าๆ เออ ปุ้ยก็จะมาเตือนแค่นี้ละค่ะ สำหรับฝรั่ง เอ่อ ไม่ใช่ สำหรับเมียฝรั่งมือใหม่เนาะ ซึ่งพี่เขาก็เตือนปุ้ยมา ปุ้ยก็อยากแบบเตือน อ่า สำหรับคนใหม่ๆที่จะ อ่า เดินทางสายฝอนะคะ คลิปนี้ปุ้ยก็ไม่ได้มีอะไรมาก คือเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ยุ่งค่ะทุกคน คอมเมนต์เดี๋ยวปุ้ยไปตอบทีหลังนะคะ บางทีปุ้ยอาจจะกดหัวใจให้เฉยๆ แต่ว่าถามว่าปุ้ยอ่านไหม ปุ้ยอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าปุ้ยเป็นคนแบบไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะทุกคน <laughs> ปุ้ยก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ปุ้ยก็ไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ